ยกทัพ สิบ ชุมชน อวดโฉมผลงานการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในโครงการสลากสร้างสรรค์เพื่อชุมชนปีที่ สาม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดการจัดแสดงนิทรรศการผลิตภัณฑ์ชุมชนในธีม GLO Go Together สะท้อนแนวคิดการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมสู่ความยั่งยืน ณ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรี โดยมุ่งมั่นที่จะดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ในการเป็นองค์กรที่มุ่งเน้นนวัตกรรมส่งเสริมเศรษฐกิจสังคม ด้วยการสร้างงานสานความสุขสู่รายได้ที่ยั่งยืน ภายใต้โครงการสลากสรรสร้างเพื่อชุมชนที่ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม ที่ได้ซ่อมสร้างเสริมชุมชนให้แข็งแกร่ง โดยการเข้าไปมีส่วนร่วมกับชุมชน ขับเคลื่อนพัฒนาการบริหารจัดการชุมชน เกิดผลิตภัณฑ์ชุมชนและบริการที่มีเอกลักษณ์จากทุนปัญญาสร้างสรรค์กว่า สี่สิบ รายการจาก สิบ ชุมชน งานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ถ้าภาพรวมความสำเร็จของทั้งสองวันเนี่ยผมคิดว่าจุดสำคัญมากๆก็คือว่าวันนี้ที่เราจัดงานเนี่ยก็เป็นวันที่ประชาชนเข้ามาที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเยอะอยู่แล้วนะครับเราก็จะได้เผยแพร่โครงการและก็เผยแพร่ผลิตภัณฑ์ดีๆของเศรษฐกิจชุมชน ซึ่งในโครงการนะครับสลาก สรรสร้างเพื่อชุมชน ปีนี้เป็นปีที่สามนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าต้องการให้ชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งด้วยตัวเอง ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ชุมชนบอกว่าแม้ว่าคนไม่เข้าถึงเขาแต่เขาสามารถเข้าถึงลูกค้าและเข้าถึงรายได้ได้จากการที่เขาพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัยแล้วก็สามารถที่จะทำการตลาดนะครับในโลกออนไลน์ได้ซึ่งคิดว่าการจัดงานสองวันเนี่ยความสำเร็จก็คือรอยยิ้มของชุมชนต่างๆที่เขาดูมีความสุขแล้วก็ดูว่าเขาสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ ไม่ต้องมีใครเข้าไปดูแลเขาเพิ่มเติมมากนักนะครับแน่นอนว่าการที่เราได้ดำเนินการแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถยืนอยู่ได้แล้วก็พัฒนาได้ด้วยตัวเองแล้วก็เข้าใจถึงลักษณะของการตลาดนำการผลิต การทำการตลาดที่ถูกต้องแล้วก็ทำการต่อยอดภูมิปัญญาไทยที่เขามีภูมิปัญญาไทยที่ดีอยู่แล้วเพียงแต่การดูแลรักษาผลิตภัณฑ์อาหารให้เก็บได้ยืนยาวขึ้น การบรรจุหีบห่อให้เข้าถึงราคาที่สูงขึ้นที่ลูกค้าเต็มใจจ่ายเนี่ยนะครับทำให้ คนที่จบปริญญาตรีใหม่ๆกลับไปพัฒนาชุมชนเขาคิดว่าเขามีอนาคต ผมคิดว่าการจัดสองวันเนี่ยนะครับนอกจากเราเรียนรู้ชุมชน ประชาชนทั่วไปก็ได้เรียนรู้ จากผลิตภัณฑ์ของชุมชน แล้วก็ทำให้ชุมชนมีความภูมิใจในถิ่น แล้วก็ทำให้เขาสามารถจะมีอนาคตที่สดใสแจ่มใสได้ด้วยตัวเอง ก็ถือเป็นโครงการที่สำเร็จนะครับในมุมมองของทางด้านสลากกินแบ่งรัฐบาล และความสำเร็จนั้นอยู่ที่ตัวเขาพูดเอง ชุมชนพูดเองว่าต่อให้มีโควิด ลูกค้าไม่เข้าหาเขา แต่เขาสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ นั่นคือความสำเร็จของโครงการนี้ในมุมมองที่เราประเมินนะครับขอฝากสองจุดนะครับ จุดแรกก็ฝากชุมชนว่าหนึ่งเนี่ยท่านก็สามารถเรียนรู้ได้จากชุมชน สามสิบ ชุมชนที่เราทำมาสามปี ท่านรู้จักชุมชนไหน โทรศัพท์ไปหรือเดินไปหาเขา ชุมชนทุกชุมชนนั้นมีความพร้อมในการเล่าเรื่อง เล่าถึงประโยชน์ที่เขาได้รับและความสำเร็จของชุมชน ผมเชื่อว่าท่านกลั่นกรองโดยที่ไปที่ชุมชนที่ร่วมงานกับเราก่อน สามสิบ ชุมชน หลังจากนั้นท่านก็ถามชุมชนแต่ละชุมชนว่าเขาเตรียมความพร้อมอย่างไร ซึ่งแน่นอนก็ต้องมีการกรอกเอกสาร มีการที่จะเตรียมความพร้อมของผู้นำผลิตภัณฑ์ต่างๆ เล่าเรื่องมาที่เรา แล้วเราก็จะคัดกรองนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ก ได้เดินทางไปยังพื้นที่ แล้วก็มาประสานที่เราหาข้อมูลต่างๆ แต่สิ่งที่อยากฝากมากที่สุดคือฝากคนไทยครับ เรามีของดีๆมากมาย การที่เราช่วยคนไทยกันเอง ชุมชนกันเองเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการที่เราช่วยสร้างประเทศให้ยั่งยืนในอนาคต ผมเชื่อว่าเที่ยวเมืองไทยนะครับสนับสนุนสินค้าไทย ถึงแม้ว่าเรารู้สึกว่าราคาจะสูงบ้าง แต่บางทีเนี่ยกระเป๋าหนึ่งใบที่เขามีการสานและถักทอเนี่ย มีการนั่งโดยคนสูงอายุทำทั้งหมดสามวัน ถ้าเราคิดค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยจะต้องประมาณ หนึ่งพัน บาท แต่เราเองซื้อในราคา สี่ห้าร้อย ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า เราก็น่าจะสนับสนุนคนไทยด้วยกัน แล้วก็พร้อมในการที่จะ ให้เขามีโอกาสในการที่จะหารายได้สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน อันนี้ก็สิ่งที่อยากฝากนะครับ ครับ